อยากได้สูตรกระทบยอดทำรายงานทางบัญชี แต่หนูไม่เป็น Excel เลยค่ะครู วันนี้นะคะ ครูเอาเทคนิคดีๆนะคะ ในการกระทบยอดมาสอนเพื่อนๆ แล้วก็สำหรับคนที่ขายของ Shopee Lazada อะไรอย่างนี้ แล้วอยากจะ reconcile นะคะ อันนี้ Microsoft Excel ใช้ในเครื่องได้เลย และมันดีมากๆ เพราะมันฟรีนะคะ ปกตินะคะใน report ของรายงานของ Shopee Lazada เนี่ยเขาก็อาจจะมีเลขที่เอกสารมาให้ใช่ไหมคะ เลขที่เอกสารเนี่ยแล้วเราอยากรู้ว่าเฮ้ยมันไปรับเงินกับตัวของแบงก์วันไหนใช่ไหมคะ มันอาจจะมี report อื่นๆ ที่เราต้องมากระทบ อย่างอันเนี้ยมันมี vendor report ก็คือ report ของเจ้าหนี้ที่รับตังค์ที่ match กันแล้วนะคะ ก็อันเนี้ย YM คือใบเสร็จที่มี ส่วน AP เนี่ยคือ invoice แต่ไอรายงานของเราเนี่ยมันเราเรียกรายงานออกมาที่เรียกว่าบัญชีแยกประเภท มันจะมีแต่เลข invoice เราก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วเนี้ยมันมีใบเสร็จที่รับไปแล้วหรือยังอย่างเงี้ยเราต้องใช้สูตรอะไรนะคะ ปกตินะคะ ครูก็จะใช้สูตรว่า VLOOKUP ค่ะ เอาแบบง่ายๆเลย เรายังไม่ไปถึง Match Index กันเนอะเรามาง่ายๆกันก่อนเลย นี่เลยจ้า นี่นี่นี่เราใช้ตัวนี้นะคะ นี่เลยนี่เลยนะ เราจะใช้ VLOOKUP จดได้จดนะคะ สูตร VLOOKUP อันนี้นะคะ เราจะกำลังให้ดูว่าคอลัมน์ D dog บรรทัดที่ 10 นะคะ คือคำว่ายอดยกมา ช่วยไป compare กับไอตัวชีตที่ชื่อ vendor report ในคอลัมน์ D ถึง AG หน่อยซิ แล้วก็แสดงค่าที่คอลัมน์ที่ 30 ของชีตนั้นนะ ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่เจอให้แสดงค่า 0 หรือ NA นั่นเองนะคะ เราไปดูกันอะไรคือคำว่า sheet vendor report นะคะ sheet vendor report ก็คือชีตถัดมาตัวนี้นะคะ นี่ใส่แท็บสีให้ดู นี่ชื่อ vendor report นะคะ แล้วก็คอลัมน์ D จนถึงคอลัมน์ AG เนี่ย นับมาแล้วเนี่ย ค่าที่เราต้องการให้แสดงคือคอลัมน์ AG ซึ่งมันห่างจาก D จนถึง AG เนี่ยคือ 30 คอลัมน์ เพราะฉะนั้นเราถึงใส่ว่า 30 แล้วก็คอมมาว่า 0 ก็คือต้องเหมือนกันเป๊ะๆเท่านั้นนะ ฉันถึงจะแสดงค่านั่นเองนะคะ เราก็เอาสูตรนี้มาใส่เลยนะคะครูก็ copy สูตรให้นะอ่ะนี่ปึ้งเอาสูตรนี้มาใส่ตรงนี้ enter ปุ๊บ ดูกันนะคะว่ามันจะโชว์อะไรคำว่ายอดยกมา มันไม่มีในคำว่า vendor report นะคะ นี่ Ctrl F หา มันบอกว่า อุ้ย I could not find I could not find ก็คือหาไม่เจอนั่นเองนะคะ มันก็เลยจะแสดงค่าคำว่า NA เราสามารถใส่คำว่า if error เข้าไป เดี๋ยวไว้จะสอนในสูตรหน้านะคะ อันนี้ก็เราก็เอา double click ลงมา นี่สิ่งที่อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ นี่ สมมุตินะคะนี่เลยไอตัว AP กลุ่มนี้นะคะไอตัว AP กลุ่มเนี้ยเราอยากรู้ว่าเลขที่ใบเสร็จมันเท่าไหร่ นี่ก็จะได้ค่าของมันจากการเขียนสูตร VLOOKUP เมื่อกี้นี้นั่นแหละ เบอร์ 157 เอ๊ะ มันจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกัน เบอร์ 2553 ใน vendor report ตัวนี้นะคะ อยู่ที่ไหนเอ่ย เรา Ctrl F หา นี่อยู่นี่ แล้วใบเสร็จของมันล่ะ ใบเสร็จของมันคือตัวไหนก็คือเบอร์157นี้นะคะ157คือใบเสร็จมัน run อยู่ข้างบนนั่นเองนะคะ นี่ใบเสร็จของมันอยู่ตรงนี้ก็ได้เนี่ย เราก็มี report ไว้ชนนะคะ เนี่ยเราก็ชนไป เห็นไหมมันโชว์157ซึ่งถูกต้อง อย่างเงี้ยเราก็จะได้ข้อมูลแล้วว่า เฮ้ย ไอตัวไหนที่มันมีหรือไม่มี จากนั้นเราก็ใส่ฟิลเตอร์มันก็ได้ เวลาทำ report เนอะเราจะใส่ฟิลเตอร์หรือ pivot table มันก็ได้เวลาแบบทำ analysis หรือทำเขาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมอ่ะตัวนี้คือตัวที่เจอนะคะ boss อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยยอดมันเท่านี้เท่านี้เท่านู้นนะคะ ก็หวังว่า business tip อันนี้นะคะ จะทำให้เพื่อนๆ happy enjoy แล้วก็สามารถ reconcile หรือทำ report ทางบัญชีได้อย่างดีขึ้นนะคะ ติดตามครูหมวยนะคะ นักบัญชีธุรกิจ สอนบัญชี สอน Excel วางแผนธุรกิจ วางระบบโครงสร้าง และป้องกันความเสี่ยงให้กับธุรกิจ และเพื่อนๆทุกคนจะได้ up skill Excel up skill บัญชี และผู้ประกอบการก็สามารถวางแผนภาษีเพียงติดตามช่องของครูหมวยค่ะ bye bye สวัสดีค่ะ